3 สาเหตุที่ฉีดฟิลเลอร์แล้วเป็นก้อนเป็นลำนะคะ 1 ค่ะ ใช้ฟิลเลอร์ที่ไม่ได้มาตรฐานผ่านอย.ไทยนะคะ หลายคนนะคะไปฉีดฟิลเลอร์มานะคะ แล้วก็ไม่สลายค่ะ เกิดเป็นก้อนเป็นลำได้ค่ะ เพราะว่าเป็นฟิลเลอร์ปลอมค่ะ 2 ค่ะ ฉีดฟิลเลอร์ตื้นจนเกินไปค่ะ หมอหลายท่านนะคะ ใช้ฟิลเลอร์เนื้อแข็งค่ะ ฉีดนะคะ แต่ว่าฉีดในชั้นที่ตื้นค่ะ พอฉีดในชั้นที่ตื้นนะคะ ระยะเวลาผ่านไปก็เกิดเป็นก้อนเป็นลำได้เหมือนกันนะคะ 3 ค่ะ ความเชี่ยวชาญของแพทย์ที่ฉีดค่ะ แพทย์ที่ฉีดนะคะ ควรจะมีความเชี่ยวชาญในการวิเคราะห์โครงสร้างหน้าของคนไข้แต่ละคนนะคะ อย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ โดยเฉพาะฟิลเลอร์ใต้ตานะคะ หมอจะอธิบายนะคะ ในเคสที่มีใต้ตาลึกหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะมีใต้ตาลึกจนถึงช่วงนี้นะคะ ซึ่งเกิดจากสาเหตุกระดูกใต้ตาทรุดและเอ็นใต้ตาที่หย่อนค่ะ เราควรที่จะฉีดฟิลเลอร์เพื่อแก้ไขปัญหากระดูกที่ทรุดและแก้ไขโครงสร้างใบหน้าของเอ็นที่หย่อนก่อนนะคะ ถึงจะทำการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วไม่เป็นก้อนเป็นลำค่ะ หลายๆคนเนี่ยมีปัญหาใต้ตาก็ฉีดบริเวณหลังคาหรือใต้ตาเลยนะคะ ก็จะเกิดเป็นเงาบริเวณช่วงที่ทรุดค่ะทำให้เกิดการเป็นก้อนเป็นลำได้นะคะ